มาได้พี่น้อง
แม่นเพิ่นลำบากแฮงเด้ได้ยินข่าวว่าบ่พ่อแม่
ใช่
เอฟ ซี บางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์มาว่าซั่น
ฮะ
ว้า
ขับมาเด้พ่อขับมาจากกรุงเทพก็มี
มาแต่ใส่ลูก
ใช่เมื่อกี้เจอแก๊งหนึ่งมาจากกรุงเทพทั้งแก๊งเลย
ฟ้า นี
ตรงนู้นนะฮะ
่
กรุงเทพนี่นะ
แน่ ไหนครับคนกรุงเทพครับ โอ้
ไหนคน
ยมาจากกรุงเทพนะครับโอ้
มาจากกรุงเทพเลย
ครับผม
ให้ถามแน่ค่ะ
แม่
ครับ
กรุงเทพกับกทมนี่แม่นอันเดียวกันบ่
คนละอันครับ
กทมนี่กลางทุ่งมหาสารคาม
เหรอคะพี่น้อง เป็นจังไหนอยู่ทางไหนจืนบ่
มานะมานะพ่อใหญ่คำผานนี่เลย
ใส่
ฝน
ป้าดพ่อใหญ่คำผุนโอนคำผาน
ลาบอกแล้ว
นี่ครูเจ้าจะเป็นผู้นี้ผู้นั้นพ่อแมน
อย่าเฝ้าแม่ลาบอกแล้วว่าอย่าปักตะไคร้เป็นไดบัดเทื่อนี่
ลืม
ปักกับปักบ่ถือบัดเทื่อนี่
ปุกป่า
เอาเสียงขึ้นมาแต่เหิงลูกสาวก่อย
จ้ะ
เออว่า
ปิดปิดวาจาสองวัน
ปิดวาจาสองวัน
ใช่
ปิดคือบ่เว้านำผู้ใด
เออ บอกบอกว่าไร
ปิด ปิดวาจา
ผู้หญิงลุงอยากรู้ว่า
ค่ะ
แรงบันดาลใจชุดนี้มาจากไหนเนี่ย อ้าวแครอทได้แล้วใช่ไหม
ขออีกนิดนึงค่ะ
สักนิดนะสักน้อย
อ่า
ครับ
พ่อพอยุทธพอยุทธเพิ่นว่าเวทีสาวหน่อยปีนี้ตัวหนังสือมันแลนได้พร้อมเด้อพ่อ
ใช่แล้ว
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าของแท้
แม่
เนี่ยของ
นี่
เวทีตั้งอยู่บ้านแพงแลนไปอ่านอยู่ขอนแก่นเด้อพ่อเด้อ
แท้ใช่
โอ้ย
โอ้ย อาสุกเฉียวเอ้ย
มันแลนได้เนาะ
มันเป็นตัวหนังสือเนี่ย มันเป็นอันนี้ก็ละเขาเอิ้นระบบออโต
ใช่
มัน
ระบบ
เมติก
มันอ่านว่าจะไหน
เออสาวน้อยเพชรแพง
เอ่อผมอ่านเป็น
ปีนี้
ผมอ่านเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์อ่ะ
ป้าด
ใช้
ไหนต่อ
ใช้จังหวะนี้โปรโมทเลยโอ้ขอบคุณนะครับปีนี้เราทั้งสองวงทั้งสาวน้อยเพชรแดงและสาวน้อยลำเพลินโชว์เราใช้เครื่องเสียงของช้างออดิโอ
ถูกครับ
นี่
เหมือนกันทั้งสองชุดเลย
เมื่อ เมื่อจะไปแหบขึ้น
เพลงไหน
ผู้เฒ่ากลางอยู่เงี้ยกระเด้า
แต่ว่าเสียงดีมาก
ครับ
เออเพราะมันธรรมดาดิ
โอ้ยแต่ว่าตอนนี้เสียงหลาบ่ทันมาปานใดแต่ก็สู้เด้อบ่
เอ้ยมามาต้องมาได้ลูกมือนี่พอมาบ่ได้เออ
ต้องมา สิอยู่นำพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีจังหวัดสอดแจ้ง
มันบังคับได้ด้วยเหรอ
ไม่จริงๆบอกว่าให้ไปนอนสักวันแหละจังมา
พุ่นล่ะ หมอ
เอา
แต่
ล่ะก็เป็นห่วงเนาะ
มัน
ไม่ยอมถอยไปไหน
ล่ะก็
มันเป็นหน้าที่
แม่นล่ะเป็นห่วงพ่อพ่อแม่เอฟซีด้านหน้าเวที
เป็นว่าสัตว์พยุน เออขันบ่มาหาพี่หาน้องหาแม่หาหมอ
พ่อแม่
มือนี้กัจีไปหามือไหนสันมือนี้มันเป็นมือปฐมฤกษ์อ่ะ
แม่น
คือจังคือจังเขาขืนแค่ไปใส่หยาว่าถ้าเต็ม
เออ
ก็ต้องได้รับพรจากพี่จากน้องผู้คนมาแต่ทางไกลทางไกล
แบบใดแม่ แบบใดจ้ะ
เนี่ยก็
แบบใดจ้ะ
เอาเมื่อเป็นปฐมฤกษ์เขาก็เอาพรจากพี่จากน้องก่อนสิออกจากบ้านไปหาเงินหาข้ามมันก็รู้เข้าใจบ่
เออ
อ๋อจ้ะ
ก็คือบอกเป็นเรื่องเป็นเล่าเป็นสาระอยู่เลย
เอาบ่ไปเลี้ยงไปล่างจังไหนนอกมืออื่นมือฮื้อกันเป็นออกงานหรือวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่
จ้ะ
เออ
แม่น
โอเค
ครับ
พร้อมแล้วนะ
โอเคค่ะ
เอา
ฮะทุกคนครับ
เอาอ่ะ
จ้า
มา
วันนะต่อไปนี้เวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วนะครับกับเพลงแรกของเราในวันนี้
อุ้ย กับผลงานเพลง
จัดเลยครับ
ขึ้น
อาจารย์คะซ้อมบุษบากรกันเลยค่ะ
เย
ครับเป็นกำลังใจพี่น้องขา
้
บ่ลองบ่แล้วลูกสาวข่อยกวนอยู่หั่นล่ะขึ้นพ่อขึ้นขึ้นจะได้ฝนตกอยู่ฝนต้องต้องขึ้นให้ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ภายรอบๆเข้ามาเด้อเฝ้าเข้ามา
แต่ว่า ไปจะยินเสียงอีหลาสูบเกิบน้ำกับสิบ่ทัก
วัดซื้อร้านไหนเนี่ย
อันบ่ได้ซื้อ
ยังไง
ไปวัดไปวัดมือเศร้านี่
ไปวัด
จ้า
ไหนครับ
อันวัดวัดป้าบ้านเขาเนี่ยแหละหลวงพ่อถอดตั้งแต่กุฏิก็ได้เก็บใส่ถุงเรา
อ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงนี้
โอ้ยหรอ
โอ้ โอ้ โอ้
ไอ้อย่างก็เห็น
เสียงพอ
เสียงบ่ท่านมาเต็ม
ขึ้นเลขกันเลยค่ะอาจารย์
ผมคนเราไปเลย เสียงสิแหบ อันนี้ พอประท่านอภัยมานี่แน่ล่ะ โอ้ มันจะใส่น้อเนี่ย มาก็ได้เงินมาแปดหมดแต่คือหมานแต่
เอา เป็นน้ำพ้นตัว
กระเดนทางกลับ
เป็นจะให้เขาว่าให้ ผู้ใดล่ะนี่แม่มองว่านี่แม่ อ่ะ
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทางแดงลง มีดอกสีแดงน่าชื่นชม ลองมาแลงมาดม
เอาลองขึ้นได้ลงได้
ขอบคุณค่ะ
โอ้มีพยา
บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเป็นสาวเบ้าไม้ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวยสองสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่ขาลงคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นเหมือนดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบผ่านแป้งลม มีดอกสีแดงน่าชวนชมพอแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็สุมหรือไทยเขาที่ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็สุมหรือไทยเขาที่ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม ขอ ขอขอชื่นขอขอชมเธออย่าไปหลงงมงาย
อยู่หน้ารถแล้วล่ะ ย้ายมาที่ล่ะ ไปใส่ เอา
ขอบคุณค่ะอาจารย์ อันภาพจำห้อยเจ็บค่ะจริง
เมืองก่อนเมืองก่อน โมเน่คือกัน
ภาพจำค่ะ
เอาไปน้ำบ่สันน่ะ ถือไปบ่
ภาพจำ ภาพจำรอย
แปดบาทเด้อ ซอยค่าน้ำมันเนี่ยเด้อบาทหนึ่ง
ใส่ ยุพี่ มันเออเราเงินเฮือนไปตี
โทรหารถโทรหารถหาหานอนตื่นสวยนะ
เหลือเงินทอดได้จักสีบาทเนี่ยพอ
ปากจอกมึงเลย แม่มึงสิฆ่าเขียนคิวมึง
เอาเขียนเขียนมันจอดกันแต่มันจะมีลายสี
ว่ามันดอกแค่
คือจังฟ้าพระกลางความใจของน้องคักแน่คือจังฟ้าพระกลางความใจของน้องคักแน่คำสัญญาว่าสิหาแท้ๆมาแปรเปลี่ยนเป็นพันเอาผู้นั้นสำคัญต่อใจน้องบ่มีความหมายหยังแล้วอย่ามาเสียคือกะตำตำไปให้น้ำสมีก็ดีหล่นทักอายทักอายเปิดใจแต่ที่ที่ได้แต่คำอำลาอายบ่แค่น้ำตาทุกคำสัญญาที่น้องถนอมบ่อยากเสียใจบ่อยากตัดใจแต่จำต้องยอม บ่พร้อมน้องต้องยอมเป็นผู้ผิดหวัง เป็นอย่างสิสั่งคนหักเก่าเฮ็ดดีนั่งลวงลกบ่เหลือค่าความดีจักอย่างนี่บ่นอนี่บ่นอคำว่าผิดหวังน้ำตาย้อยในยามลืมความหลังความเดิมจังได้ คนผู้พายมันเบิดความหมายเพียงอายไปต่อคนผู้พายมันเบิดความหมายเพียงอายไปต่อนี่บ่นอคนที่มันบ่ใช่มันมีได้ของสองคนอย่างน้องได้แค่อกหักบ่สมรักที่ชายหลายหล่นเป็นคนแพ้น้ำคำกันไม่เก่งหัวใจน้องเจ็บบ่เบิดแล้วคนตัว ลืมเขานั้นตัวภาพจำลอยเสียขีดเส้นใต้ไว้วงเล็บอายเป็นของเขาแล้วสิหักปานใดสิแค่สำใดสิบ่อ่อนแอคงสิบ่แม่นแนวที่น้องสิมาอุ้มตายให้คน ทาง ว่าจะสัญญาเคยเบาลืมสาสัญญาเคยเบาไปหาเขาหลายๆโลดพี่น้องสิลืมตั้งแต่มือนี้มือนี้เอ้ยมือนี้มือนี้มือนี้อายเรื่องของนางเจ็บกะสร้างเปิดทางให้พี่ปวดกะสร้างหลีกทางให้พี่จากกันด้วยดีสุขีอายจบกันด้วยดี สาเด้อ อายเอ้ย
ไม่ยังไม่ยังบัดที่นี่
แจกเสือก่อนแป๊บนึง
เอาอีกแล้วมีแนวให้ประจำ เดี๋ยวเห็นบอกว่าวันนี้ผู้ให้การสนับสนุนนะครับทีมงาน กะทิสดอร่อยดี วันนี้จะมีกิจกรรมบนเวทีเช่นกันทีมงานถ้าถ้าเราพร้อมก็เปลี่ยนสคริปต์ก็ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับเพื่อร่วมสนุกนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง มาน้ำกัน เออเออ
ขอบคุณหลายๆครับ
ฮะ
ผู้เจคอย
พูด
ว้าว